ลิ้นติดโปรแฟร์อ้าวสวัสดีค่ะสำหรับผู้ชมรายการอยู่นะคะ
สวัสดีครับ ครับผมฮะ
วันนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์กับอินนท์สำราญนะคะจะชวนผู้ชมไปกินข้าวกินอาหารอร่อยๆกันที่ไหนคะ
ที่นี่เลยครับกับเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับที่ลานโปรโมชั่นชั้น G นะฮะวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ครับ
รับรองว่าคุณจะฟินฟินเหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
ใช่ป่ะพี่ก้อง
ไปดูร้านแรกกันดีกว่าว่าร้านไหนจะพาคุณฟินค่ะ
ไปฮะ
ร้านนี้ค่ะบอกก่อนแหนมหม้อนี่โคตรอร่อยกับอุไรรัตน์เชียงใหม่ค่ะ
ครับ บอกเลยนะฮะว่าส่งตรงจากเชียงใหม่เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่คือแหนมหม้อเขาที่ขึ้นชื่อจะลองกินดูเลย
ได้เลยโอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมนะร้านนี้ผมเป็น FC อยู่แล้วนะโอ้โหแหนมหม้อนะ
โอ้ นี่รสไหม
อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
ลองเอาแหนมหม้อที่น้ำพริกหนุ่มสิคะคุณ
จริงเหรอ
น้ำพริกหนุ่มเขามีแบบเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยมีสองแบบให้ชิมนะคะ
หอมมากอะหอมน้ำพริกมากเลยอะแล้วแหนมนะ ร้านนี้คือแบบที่สุดของที่สุดแล้ว
ที่สุดเลยและบอกก่อนนะคะโปรโมชั่นภายในงานนะคะซื้อแคบหมูนะคะราคา100 บาทนะคะแถมฟรีน้ำพริกเผาเห็ดหอม1กระปุกค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะขนมไทยต้องร้านนี้นะคุณจ้นขา
สิงโตขนมไทยครับ
เป็นที่เรียกว่ามีร้านขนมไทยอาหารอร่อยๆมากๆเลยอย่างแรกที่ต้องชิมกันเลยนะคะคืออันนี้ค่ะเป็นขนมถ้วยใบเตยกะทิสดค่ะให้ลองชิมคุณจะลองกินดูค่ะ เป็นไงคุณจ้น
อร่อยมากคุณผู้ชมคือตัวหน้า
บอกก่อนว่าไม่หวานเกินไปด้วย
เนี่ยมันเนียนมันนุ่มมันหอม
ขนมชั้นของเขานี่นะคะบอกก่อนเลยว่ามี4รสชาติค่ะใบเตยอัญชันกาแฟและชาไทยนะคะ1กล่องสามารถ3กล่อง100 7กล่อง200 บาทค่ะ
มีโปรโมชั่นดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะใครที่เป็นสายขนมนะอย่าลืมนะมาที่ร้านสิงโตขนมไทยครับกับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญซึ่งจัดตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 7 มิถุนายนนั่นเองครับ
ที่ร้านโปรโมชั่นชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์แล้วเจอกันนะคะ
ดีมาก